ตามมารีวิว ตามมาตามมาตามมามาดูสิว่ารีวิวอะไรตามมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพับกบ
ให้พบกับ
รายการ
ตามมารีวิว วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทานร้านอาหารอร่อยอร่อยร้านดังในย่านสงขลา
ใช่แล้วค่ะ
จะบอกว่าเป็นยอดฮิตติดเทรนด์ในช่วงนี้เลย
ใช่
นะคะ
พูดชื่อไปทุกคนต้องรู้จัก ชื่ออะไรคะ
ชื่อร้านนั่นก็คือ
ไงมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย ฮันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ เปียกมงคลละส่งซิกแล้วให้ตาย
ไม่ใช่แล้วค่ะ
ไอ้ คนละมงคลกันนะคะ ร้านที่เราจะพาไปวันนี้นั่นก็คือ ร้าน
ร้าน
มงค
มงค
ล
ล
ตามมาเลยจ้า โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่กันภายในร้านแล้วอากาศก็คือดีมาก
ใช่ค่ะ
เย็นฉ่ำเลยนะคะ
ก็พอเข้าในร้านแล้วนะคะ ก็สามารถเลือกที่นั่งได้ตามความสบายใจเลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor เลยค่ะ
โอเคนะคะ เมนูทางร้านเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยราคานี่ก็คือถูกต้องมาก
ใช่
ราคาสบายกระเป๋ามาก
ใช่ค่ะเหมาะ
เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ
ใช่ เพื่อนๆมานะคะ ไม่อยากสั่งเมนูแบบนี้ให้ยุ่งยากนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านหน้าจอมือถือได้เลยนะคะ สั่งปุ๊บ
พนักงานรับออเดอร์ปั๊บเลยจ้า
ใช่ค่ะ เอ๊ะฉันหิวแล้วว่า
นี่หิวแล้วใช่ปะ ได้ จริงๆแล้วเนี่ยฉันมีมนต์วิเศษ ถ้าเธอหิว อาหารทุกอย่างจะมาอยู่ต่อหน้าเธอ หอมปะ ทาดา
ว้าว
และนี่ก็คืออาหารที่เราได้สั่งมานะคะ ของหวานก็คือน่ากินมาก แต่พักก่อนเราจะกินของคาวก่อนนะคะ
ใช่ก็คือแบบว่า ที่ร้านก็มีหมดเลยนะคะ เป็นข้าวอาหารจานเดียว เมนูยำของหวาน หรือจะเป็นของทานเล่นนะคะ
ใช่ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราสั่งมาจริงๆแล้วเนี่ย ของอร่อยอาหารอร่อยมีให้เลือกเยอะแยะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
และนี่ก็เป็นเมนูอะไรคะไป
ก็จะเป็นไข่ข้นมันกุ้งนะคะ
อ
คือแบืบใครที่ชอบมันกุ้งนี่ก็จะสั่งเมนูนี้น่าจะ lover นะคะ
ม อืม น่าอีทมาก คือมันกุ้งนี่คือฉ่ำๆเลยนะ
หิวเหรอคะ
หิวค่ะตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว แค่เห็นภาพเมนูเนี่ยก็ท้องร้องจอกๆแล้วนะคะ ต้องค่ะนองครับจุ๊ก ต่อไปอะไรคะ
นี่ก็จะเป็นเมนูยำเส้นเล็กทะเลรวมนะคะหอมมาก
สีนี่คือแบบ ถูกต้องเหมือนกัน รสชาติก็น่าจะแบบจัดจ้านอยู่นะคะ ขอชิมหน่อยได้ไหมคะ อืม
นี่นะคะ อร่อยมากค่ะ ก็คือแบบนัวถึงปลาร้ามากค่ะ
อืมอืม
แล้วก็แซ่บมาก
แซ่บถึงใจจริงๆ คือแบบครบทุกอย่างเลย กุ้งหมึกอะไรอย่างเงี้ย คือไม่คาวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อร่อยจริง
เงียบเงียบ
อัน
ใช่ค่ะ
ปิดท้ายของเรานะคะ กินหวาน ไม่ใช่
กินข้าวต้องกินหวาน
กินคาวต้องกินหวาน นะคะ
ค่ะ
เราก็
ขนมปังปิ้งสังขยา
เออ
ไอติมกะทินะคะทุกคนที่ใครมาร้านมงคลก็ต้องสั่งนะคะ
เออ จริงไหม
ใช่ลองชิมเร็วอร่อย
ขอชิมนะ อร่อยคือแบบ กลิ่นใบเตยเนี่ยชัดมาก ของทานเล่นก็มีให้เลือกเยอะมาก
ไอติมกะทิ ใช่ค่ะ
ใช่ ก็สามารถเลือกสั่งกันได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลย อร่อยหมดทุกอย่าง confirm สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ได้มาฝากท้องกันที่ร้านมงคลบอกเลยว่าของคาวของหวานเนี่ย
ครับ
ถูกปากถูกใจสุดๆเครื่องดื่มเนี่ยก็อร่อยมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่สามแยกไฟแดงวชิรานะคะกับวิทยาลัยอาชีวสงขลาค่ะ
ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถแวะกันมาได้เลยนะคะ
นี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนค่ะ